สวัสดีค่ะทุกคนตวนสติงส์นะคะตวนกลับมาแล้ววันนี้มาในธีมชุดอินเดียนะคะแล้วก็ข้างนอกนี่ก็คือหิมะตกไม่ได้มีความเข้ากันใดๆไม่เป็นไรค่ะตวนคิดถึงทุกคนมากๆค่ะแล้วก็คิดถึงการทำ YouTube มากๆเลยหายไปน่าจะเกือบสองปีได้นะคะหายไปสู้กับการเป็นพยาบาลวิสัญญีมาค่ะเพราะว่าตัวเนี่ยย้ายวอร์ดไปอยู่เป็นพยาบาลวิสัญญีแล้วก็ไม่เคยอยู่มาก่อนเราต้องการที่จะทำให้มันเต็มที่เป็นคนที่แบบไม่ได้ multitask สักเท่าไหร่อะค่ะก็เลยรู้สึกว่าต้องโฟกัสกับตรงนั้นให้มากแต่ตอนนี้ทุกอย่างลงตัวแล้วก็เลยมีพลังกลับมาทำ YouTube ให้ทุกคนได้ดูกันเหมือนเดิมค่ะอ่ะวันนี้นะคะคนที่เคยดูตวนมาเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยดูเปลี่ยนไปนิดหน่อยดูแบบโตขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะก็คือโตขึ้นแหละเวลามันก็ผ่านไปมันก็แก่ไปตามเวลาเนาะ ก็ทัศนคติก็เปลี่ยนไปด้วยค่ะคือเมื่อก่อนเวลาตวนทำ YouTube อันนี้เกริ่นก่อนนะยังไม่เข้าเรื่องนิดนึงข้ามไปเลยก็ได้ เมื่อก่อนนะคะเวลาเราทำ YouTube หรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้อง YouTube ก็ได้เอาเอาเรื่องทั่วไปเลยเราจะฟังเสียงคนรอบข้างเยอะอะค่ะคนเรามันก็ไม่อยากโดนเกลียดอะเนาะเราก็พยายามปรับไปเรื่อยๆตามที่คอมเมนต์นู่นนี่นั่นหรือว่า มีคน inbox เข้ามาอย่างเงี้ยเราก็พยายามปรับจนไม่เหลือความเป็นตัวเองแต่ตอนนี้พอแก่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยเราก็ ตกผลึกได้ว่าเสียงที่สำคัญที่สุดที่เราควรจะฟังก็คือเสียงตัวเองนะคะแต่แต่ที่เราไม่ได้ไปทำอะไรให้มันเดือดร้อนคนอื่นเนี่ยก็คือทำไปเลยที่ทำแล้วตัวเอง happy ทำไปค่ะฟังเสียงตัวเองก็วันนี้นะคะตวนจะมารีวิวประสบการณ์ทำงานแบบคร่าวๆแล้วก็พูดให้ฟังว่าพยาบาลที่นี่ค่ะเรามีช่องทางไปทางไหนได้บ้างนะคะตวนทำงานที่เยอรมันมาตอนนี้ก็คือเป็นเวลาเกือบๆจะห้าปีแล้วค่ะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่หลายวอร์ดเหมือนกันนะคะในเวลาห้าปีเนี่ยก็ตวนเริ่มที่ศัลยกรรมพลาสติกค่ะแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นศัลยกรรมหลอดเลือดแล้วก็ย้ายไปอยู่ Springerpool มันเป็นแบบบางที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะเป็นพยาบาลที่ต้องวนวอร์ดไปเรื่อยๆอาจจะแบบว่า week นี้อยู่วอร์ดนี้แล้วก็ week หน้าไปอยู่วอร์ดอื่นหรือว่าเดือนหน้าย้ายไปอยู่วอร์ดอื่นที่ตวนทำอะค่ะมันเป็นการวนวอร์ดเฉพาะในโรงพยาบาลแต่ว่าพยาบาลแบบนี้ค่ะก็มีบางคนที่เขาย้ายแบบโรงพยาบาลเลยเหมือนว่า week นี้ทำโรงพยาบาลนี้ week หน้าทำโรงพยาบาลอื่นจะไม่ลงรายละเอียดนะคะอันนี้แล้วก็ตอนที่ไปทำไอ้ Springerpool เนี่ยค่ะก็คือตวนไปอยู่เป็นเอ่อ med ค่ะเป็นระบบทางเดินอาหารแล้วก็หลังจากนั้นก็ย้ายไปอยู่ cardio ก็คืออยู่แค่สองวอร์ดวนอยู่สองวอร์ดนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าแบบ ไม่มีชีวิตส่วนตัวเลยแบบขึ้นบ่ายเยอะขึ้นดึกเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจว่าย้ายไปอยู่เป็น Target Clinic ดีกว่านะคะ Target Clinic เนี่ย ก็จะเป็นวอร์ดคล้ายๆกับบ้านเราน่าจะเรียกว่า โอ พี ดี ใช่ไหมคะที่คนไข้จะมาแค่จันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เป็นผู้ป่วยนอกอะค่ะคนไข้จะไม่ค้างที่โรงพยาบาลก็คือเข้ามารับการรักษาแล้วก็กลับบ้านแล้วก็ Target Clinic ที่ตัวเลือกอะค่ะเป็นศูนย์มะเร็งเป็นการให้คีโม ตั้งแต่ทำงานมารู้สึกว่าที่นี่แบบเพื่อนร่วมงานดีที่สุดคนไข้ดีที่สุดคือเหมือนคนไข้แล้วก็เพื่อนร่วมงานเนี่ยเขาจะ เห็นคุณค่าของชีวิตมากๆแล้วแล้วก็ ใจดีกับคนอื่นเยอะมากๆนะคะก็แบบรู้สึกดีมากตอนทำงานที่นั่นนะคะ happy อย่างเดียวที่ไม่ค่อยดีก็คือเราเห็นคนไข้แบบแย่ลงทุกวันเนาะ พอไม่ขึ้นบ่ายดึกก็คิดถึงการขึ้นบ่ายดึกเออเป็นคนยังไงเป็นคนแบบเออ เอาแน่เอานอนตัวเองไม่ได้ก็เลยตัดสินใจลาออกค่ะตอนอยู่ไทยเนี่ยตวนเคยทำ อี อาร์ มาก่อนจริงๆเราเป็นคนชอบ action แล้วก็ตอนมาอยู่เยอรมันใหม่ๆรู้สึกว่าภาษาเนี่ยยังไม่ได้แข็งแรงที่จะแบบ action เวลาใครสั่งอะไรมาภาวะวิกฤตแล้วเราจะจะประมวลได้ทันทีมีความกลัวตรงนี้เราก็เลยไปอยู่ธรรมดาให้ฟิตก่อน แล้วพอหลังจากอยู่มาหลายปีแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่า อ่ะตอนนี้พร้อมแล้วที่จะลองอะไรแบบ action อีกทีแต่ว่าไม่ได้อยากจะกลับไปทำ อี อาร์ เหมือนเดิมอยากลองของใหม่อย่างหนึ่งที่เราไม่เคยลองมาก่อนนั่นก็คือพยาบาลวิสัญญีค่ะตวนก็หาข้อมูลเพราะว่าเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยพยาบาลวิสัญญีที่เนี่ยค่ะมันจะต้องทำ Weiterbildung ก่อนเป็นเวลาสองปีแล้วพอครบอันนี้ค่ะถึงจะสามารถทำงานได้แต่ตวนหาข้อมูลแล้วเนี่ยปรากฏว่าด้วยว่าแบบพยาบาลขาดมากๆค่ะก็คือเราไม่ต้องทำ Weiterbildung เราสามารถสมัครแล้วก็ทำงานได้เลยตวนก็เลยสมัครแล้วก็ ตกลงทำแล้วก็ทำมาเลยตอนนี้ก็จะสองปีแล้วนะคะที่อยู่วิสัญญีมาตวนขอพูดภาพรวมก่อนนะคะ เกี่ยวกับหน้าที่ของพยาบาลในเยอรมันเนาะตวนมีประสบการณ์แค่กับโรงพยาบาลรัฐนะคะ ไม่แน่ใจว่าโรงพยาบาลเอกชนที่เนี่ยจะเป็นอย่างอื่นหรือเปล่าแล้วก็ประสบการณ์ที่ไทยเนี่ยตวนมีแค่ปีเดียวปีกว่าๆปีครึ่ง ไม่แน่ใจแล้วค่ะทำงานที่ไทยไม่นานไม่แน่ใจว่าหน้าที่ของพยาบาลที่ไทยมันจะต่างกับที่นี่มากน้อยแค่ไหนแต่เดี๋ยวตวนจะพูดในมุมมองของพยาบาลที่นี่ให้ฟังนะคะก็ถ้าเกิดว่าเราเป็นพยาบาลวอร์ดอย่างเงี้ยค่ะพยาบาลวอร์ดเนี่ยหน้าที่ส่วนใหญ่เลยคือการดูแลคนไข้แบบดูแลแบบเช็ดตัวให้ยา รายงานแพทย์เรื่องการเปลี่ยนแปลงของคนไข้ทำตามแผนการรักษาทำหัตถการพวกทำแผล อะไรพวกนี้ค่ะไปก็เป็นพยาบาลที่เราเรียนมาแต่หน้าที่ที่อย่างแบบการเจาะเลือดหรือว่าการแทง ไอ วี การให้เลือดอย่างเงี้ยค่ะก็คือพยาบาลจะไม่สามารถทำได้ค่ะไม่ได้อยู่ในขอบเขตงานของพยาบาล พยาบาลวอร์ดเนี่ยคือแทง ไอ วี เจาะเลือดไม่ได้แน่ๆถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชอบแทง ไอ วี หรือว่าเจาะเลือดมากๆเหมือนตวนนะคะ love มากอันนี้แนะนำให้ไปอยู่ อี อาร์ หรือว่ามาอยู่วิสัญญีอย่างที่ตวนอยู่ตอนนี้นะคะก็คือ แทง ไอ วี ทุกวัน เจาะเลือดทุกวัน happy มากค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบ action หน่อยแนะนำให้มาทางนี้ค่ะ แต่ก็อย่างการให้เลือดอย่างนี้ก็ยังต้องเป็นหมอเป็นคนให้เหมือนเดิมนะคะ พยาบาลไม่มีสิทธิ์ให้เลือดคนไข้ เพราะมีคนถามมาก่อนหน้านี้ว่าพยาบาลที่เยอรมันเนี่ยสามารถทำไปทางไหนแผนกไหนได้บ้างนะคะ ก็มีแผนกอย่างที่ตวนบอกมา ซึ่งมันก็อย่าง med มันก็มีแยกย่อยเนาะ แล้วก็ศัลย์ แล้วก็ใน โอ อาร์ เราสามารถเป็นพยาบาล โอ อาร์ ก็ได้ หรือว่าเป็นวิสัญญีก็ได้ หรือว่าเราอาจจะไปอยู่พวก โอ พี ดี ก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะไปเป็นพยาบาลที่ทำแผลโดยเฉพาะ หรือว่า ambulance nurse ที่เขาจะขับรถออกไปอะค่ะ แล้วก็ไปดูแลผู้ป่วยตามบ้านอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะไปอยู่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุก็ได้ หรือว่าถ้าเราอยู่ครบ อยู่ครบจนได้วีซ่าถาวรแล้วค่ะ เราจะเปิดธุรกิจตัวเอง เป็นพยาบาลสำหรับทำแผลโดยเฉพาะ แล้วก็ขับรถไปทำแผลคนไข้ตามบ้าน อย่างนี้ก็ได้ค่ะ อืม คือช่องทางมันไปได้เยอะมากนะ หรือว่า อ่าสำหรับคนที่อย่างตัวนะคะจบพยาบาลทหารอากาศมา แล้วก็คนที่แบบชื่นชอบสายนี้อยากทำงานแบบเกี่ยวกับการบินอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันมีบริษัทที่เขามีเครื่องบินส่วนตัว แล้วก็บินสำหรับการแพทย์โดยเฉพาะอะค่ะ เหมือนบินกับฮอด้วย แล้วก็บินเครื่องบินด้วยลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศ เออ ใช้คำนี้แล้วกัน พยาบาลที่ลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศ อันนี้ก็คือมีโอกาสทำได้ แต่ต้องได้ภาษาอังกฤษ ก็สามารถสมัครได้ตนก็เห็นเขาเปิดรับสมัครอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็คือโอกาสช่องทางมันไปได้เยอะ แต่จะเล่าว่า ตอนนี้สถานการณ์ของระบบสุขภาพในเยอรมันนะคะ อยู่ที่จุดที่ค่อนข้างที่จะตกต่ำเนาะ อันนี้ไม่ได้ดราม่านะคะ พูดความจริงเฉยๆ คือมันไม่มีที่ไหนแบบดีร้อยเปอร์เซ็นต์แย่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จะเล่าให้ฟังว่าที่เนี่ยคืองานมันค่อนข้างหนัก แล้วก็ค่าตอบแทนไม่คุ้มค่าค่ะ แล้วก็ยิ่งคนค่ะ คือคนที่เนี่ยเขาจะแบบไม่ค่อยเสียดายกับการที่แบบอายุมากแล้วแล้วต้องไปเริ่มอะไรใหม่ อย่างเช่นสมมุติว่าบางคนก็มาเริ่มทำ Ausbildung เป็นพยาบาลตอนอายุ สามสิบ สี่สิบ อย่างเงี้ยค่ะ ก็มี เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยที่เขารู้สึกว่าทำไปแล้วมันไม่คุ้มค่า มันไม่ใช่ มันไม่ตอบโจทย์เป้าหมายของชีวิตเขาเนี่ย เขาก็ไม่เสียดายที่จะออกไปทำอย่างอื่น แล้วพอคนยิ่งขาดเนี่ย คนที่มีอยู่เนี่ยก็ยิ่งต้องทำงานหนักขึ้น ค่าตอบแทนก็เท่าเดิม ค่าครองชีพก็เพิ่มขึ้น มันก็วนลูปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยค่อนข้างแย่ ซึ่งตัวเนี่ยสองปีที่ผ่านมาที่อยู่วิสัญญีถามว่างานสนุกไหมแบบงานสนุกมาก แต่ระบบมันค่อนข้างที่จะ เอ่อ มันค่อนข้างที่จะเหนื่อย แล้วก็งาน overload ค่อนข้างมากนะคะ ไม่แน่ใจว่าถ้าเทียบกับไทยแล้วจะเทียบกันได้หรือเปล่า อย่างที่บอกคือประสบการณ์ทำงานที่ไทยของตัวน้อยมาก แล้วก็ตอนนี้แทบจะจำไม่ได้แล้วว่าอะไรยังไงนะคะ คือคิดว่าถ้าเทียบกับที่ไทยยังไงค่าตอบแทนมันก็คุ้มแหละ แต่ถ้าเทียบกับที่นี่คุณภาพชีวิตคิดว่ามันคนเขาอาจจะคาดหวังว่าอาจจะได้ดีกว่านี้ค่ะ ถามว่าตวนพอใจกับเงินที่ได้หรือว่าสวัสดิการไหมตวนพอใจมากนะคะ แต่ว่าความพอใจของแต่ละคนก็คืออาจจะไม่เหมือนกัน ก็คืออาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้แบบคนลาออกกันมากขึ้นพยาบาลก็ยิ่งขาด อันนี้เป็นข้อดีกับข้อเสียค่ะพยาบาลที่นี่ค่ะสำหรับคนที่อยากมาเป็นพยาบาลที่นี่แล้วก็มองเรื่องเงินนะคะเป็นหลักเนี่ยอาจจะบอกว่า ต้องคิดให้ดีอีกทีค่ะข้อมูลให้ดีไม่ได้บอกว่าห้ามมานะแต่หาข้อมูลให้ดีก่อนจะได้แบบไม่ต้องผิดหวังแล้วก็สำหรับคนที่บอกว่าอยากมาฉันชอบที่นี่มากด้วยสาเหตุประการอะไรใดๆก็ตามแต่อันนี้เป็นโอกาสค่ะต้องแบบมาง่ายขึ้นมากเพราะว่าพยาบาลกำลังขาดแล้วตอนนี้เยอรมันเขากำลังพิจารณาด้วยนะคะว่าปีหน้าเนี่ยเขาอาจจะเพิ่มโอกาสให้พวกอาชีพที่ขาดแคลนเนี่ยสามารถมาเป็นพลเมืองได้ง่ายคือตัวอยากจะสนับสนุนทุกคนที่มีความตั้งใจนะคะก็คือตั้งใจแล้วก็ทำไปให้สุดไม่เป็นไรลองมาก่อนก็ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบแล้วก็กลับไทยหรือว่าไปทำอย่างอื่นไม่เป็นไรเราเสียเวลาแค่ปีสองปีแต่เราไม่ได้เสียเวลาทั้งชีวิตอย่างน้อยเราก็ได้ลองทำดูก่อนไม่มีอะไรมากค่ะวิดีโอนี้แค่อยากจะแบบมาชวนเม้าท์มอยเฉยๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ค่ะตัวลดเวลาการทำงานสัญญาพยาบาลที่นี่ค่ะปกติจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะทำงาน สามสิบแปดจุดห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ซึ่งทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ตามกฎหมายสามารถลดเวลาทำงานของตัวเองได้แล้วก็ตัวเนี่ยไปลดเวลาทำงานมาจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวทำงานตอนนี้ประมาณ ยี่สิบแปด ชั่วโมงกว่าๆต่อสัปดาห์ค่ะก็คือมีเวลาว่างมากขึ้นรู้สึกว่าอยาก ใช้ชีวิตอยากกลับมาทำ YouTube อยากมาทำอะไรที่ตัวเองรู้สึกสนุกกับมันนะคะก็เลยตัดสินใจลดเวลาทำงานตรงนี้ก็ต้องยอมรับด้วยว่าเงินมันก็น้อยลงก็ตามสัดส่วนไม่เป็นไรที่จะบอกก็คือตอนนี้ค่ะตัวมีเวลามากขึ้นแล้วก็ตั้งใจจะกลับมาทำ YouTube ให้ทุกคนแบบได้ดูเต็มที่เลยพวกวิดีโอเรียนภาษาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตวนอยากจะมาเช็คสำรวจกันก่อนเพราะว่าตวนเพิ่งโพสต์วิดีโอที่เป็นการสอนภาษา เกี่ยวกับการเตรียมมาเป็นพยาบาลในเยอรมันไปแล้วก็ได้ยอดวิวมาที่โพสต์ในวันแรกเนี่ยสิบ นะคะไม่ใช่สิบล้านหรือสิบอะไรสิบเลยสิบวิวนะคะขอบคุณสิบคนนี้มากๆที่ดูวิดีโอของตวนขอบคุณขอบคุณค่ะไม่เป็นไรตวนไม่ได้ท้อไม่ได้อะไรแต่คืออยากมาเช็คว่าคนที่ยังดูวิดีโอของตวนอยู่อะค่ะหรือว่าคนที่เผลอผ่านเข้ามาดูเนี่ยคุณกำลังดูวิดีโอประเภทไหนคะคือคุณกำลังเรียนภาษาเยอรมันเฉยๆหรือว่าคุณกำลังเตรียมมาเป็นพยาบาลเยอรมันหรือว่ายังไงตวนจะได้ทำวิดีโอที่มีประโยชน์กับคุณได้อะค่ะตวนก็จะทำสลับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะล่าสุดก็คือเพิ่งลองทำแอนิเมชันไป ไม่รู้ว่าจะถูกใจทุกคนหรือเปล่าแต่อาจจะทำสลับกับพอดแคสต์หรือว่าเป็นวิดีโอพูดคุยแล้วก็เป็นวิดีโอแบบแชร์ประสบการณ์แล้วก็มีการสอนภาษาอย่างเงี้ยค่ะสลับกันไปมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างเลยนะคะแล้วก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ตัวนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะตวนก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันค่ะแล้วเจอกันค่ะวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ อันนี้แถมเดี๋ยวให้ดูหิมะข้างนอกค่ะ ในขณะที่ตวนแบบแต่งตัว ตอนนี้ประมาณเหมือน ยี่สิบแปด องศาประเทศอินเดียนะคะ เดี๋ยวตวนจะให้ดูข้างนอกว่ามันสภาพเป็นยังไง